สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง junior เจยู วันนี้นะครับเราจะมาเอาตัวรอด Survival นะครับผม ห้ามตายนะครับ Hardcore ถ้าตายเท่ากับจบคลิป จบคลิปเลย อ้ายว้าวว้าว โอ้ ถือว่าเป็นดวงซวยนะครับผม แต่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้มั้ง เรื่องบังเอิญจริงๆ เปิดคลิปมาก็ไอ้นี่เลย เฮ้ย creeper อีกตัวเหรอ เดี๋ยวมันจะเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ทันได้ ยังไม่ถึง1 นาทีนี่บ้านระเบิดไป โอ้ my god นี่ถ้าผมตายจบคลิปมะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วอาหารล่ะ ลืม ลืมเอาอาหารมาลืม ไปล่าอาหาร เดี๋ยวได้ซ่อมบ้านให้เสร็จก่อน ถ้าซ่อมบ้านเสร็จผมนี่ โอ้ my god อาหารจะหมดแล้วหลอดอาหารจะหมดแล้ว ถ้าตายคลิปจบ คลิปจะจบที่1 นาทีไม่ได้ คลิปผมจะจบที่1 นาทีไม่ได้อะเนี่ย โอเค หลังจากที่ผมซ่อมบ้านเสร็จนี่ผมจะ ออกเดินทางแล้วนะ จะออกเดินทางเฮ้ยเจอแกะ ช่วยสิครับ แป๊บหนึ่งซ่อมบ้านแป๊บ โอเคบ้านต้องสวย ถ้าบ้านไม่สวยไม่กลับ ใช่บ้านต้องสวย นี่สวยละเป็นไง โอเค ไป เตรียมตัวออกเดินทางได้ก่อนออกเดินทางนี่ขอฆ่าแกะก่อน เรามีเนื้อดิบนะครับ มีไฟแช็กด้วยเนี่ย ไป ไปต่อ แล้วเราจะออกเดินทางไปถึงไหนเนี่ย คลิปนี้ยาวแน่เลยถ้าออกเดินทาง แล้วตอนนี้นะ พวกเราเนี่ยกำลังจะไปที่ ที่ไหนวะเนี่ย อ้าว achievement ขึ้นเฉยเลยตัดไม้ขาวแค่ตัดไม้ขาวก็ achievement ขึ้นทุกคน อยู่ดีๆผม achievement ขึ้นเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยวัววัว พามพาม พามชิคามนี่ ตอนนี้ เราต้องออกมาล่าสัตว์นะครับ ถ้าเราไม่ล่าสัตว์เราก็ตายถ้าตายคลิปก็จบ ตายก็ตายกันให้หมดซะ แกเนี่ยตายกันให้หมด ตายยาย นี่นะเอาดิดิ เออว่ะลืมเอาถ่านมา สวยแล้ว ผมลืมเอาถ่านมาทุกคนต้องทำไง แย่โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้ว มีผึ้งด้วย เฮ้ย เราจะหาเรื่องผึ้งสักตัวไหม เอาดิ เอา หนีครับหนีดิครับรออะไรหนีครับหนีหนีหนี หนีดิครับรออะไร มันรู้ไหม มันไม่มา อ้าวมันตายแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว หนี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 ต่อหนีหนีหนีไม่รอแล้วหนีไม่รอใครแล้วหนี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  เราต้องหนีนะครับถ้าเราไม่หนี มันต้องฆ่าเราก่อนแน่ เดี๋ยวบ้านอยู่ไหน บ้านอ่ะบ้านหาย อ๋อบ้านอยู่นี่เอ้านี่ไหนวะเนี่ย อ๋อบ้านอยู่นู่นบ้านอยู่นู่นโอ้รีบแล้วรีบรีบ ไม่กดโอ้ ตายแล้ว หลอดอาหารเหลือแค่นี้โอ้ไม่กด เตาเผาอ่ะ โอ้แย่แล้ว โอ้บ้านผมนี่ safe zone สุดๆเลย safe zone สุดๆอะ ไม่ safe zone safe zone safe zone ไม่ safe zone ให้มันรู้ไป แล้ว เราทำอะไรได้บ้าง เราทำโต๊ะ craft ได้ไหม ทำได้นี่ โอเค แล้วโต๊ะ craft ผมหายไปไหนหมดบ้านเนี่ย วางไว้นี่แล้ว แล้วก็ครับเตาเผาครับเตาเผายังไงนะลืม เตาเผา เตาเผาครับไงอะ ไม่ได้เล่น Minecraft นาน อ๋อ ครับอย่างนี้โอเค แค่ครับเตาเผาก็ achievement ขึ้นทุกคน ฮะ ผมจะเอาอะไรเป็นเชื้อเพลิงอะ โอ้แย่แล้ว ถ้าตายคลิปนี้จบ คลิปจบที่6 นาทีไม่ได้นะเนี่ย โอ้แย่แล้วรีบๆโอ้ my god อ้าย คลิปนี้พูดเยอะมากเลย เร็วเร็ว ไก่มา อยากกินไก่ KFC อยากไปโลตัสไปทำไม ไปทำไมไปทำไมอยากไป อยากไปไหนอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไม แบบ ลืมแล้ว เดี๋ยวไก่เมื่อกี้อยู่ไหน เอ้า มา เฮ้ย ไก่หาย อ๋ออยู่นี่โถเอ้ย งำงำงำ งำงำงำ อ๋ออิ่มแล้ว ต่อไปเราก็จะคราฟกล่องนะครับทุกคน ผมมี EP 2แน่เลย เพราะว่าผมนี่เล่นเก่งเกิน แฮ่เล่นเก่งเกินแน่นอนว่าเล่นเก่งเกิน โอเค เราจะออกมาข้างนอก เพราะเราอยากท้าทาย มาเซ่ มาเลย มาสิซอมบี้ที่ไหนก็มาสิมาสิ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก เอาเลย ไม่กลัวตาย หาเรื่องพึ่งแม่งเลย ทุกคนดูนะครับ เรื่องระทึก จะเกิดนับตั้งแต่นี้ หนี ให้ไว อ้าวไม่มีเหรอ หายไปไหนก็หมด ทุกคนดูทุกคนดู ผมจะไม่ตาย นี่ ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวตายไหมเนี่ย ไม่ตายไม่ตายดูทุกคนดูนะ เนี่ยเป็นไง เป็นไง ไม่ตายบอกแล้วไม่ตาย ไม่หาเรื่อง creeper อีกตัวดีกว่า ไม่ตายแน่นอน เนี่ยเป็นไงไม่ตาย แค่เนี่ย มาสิซอมบี้ เป็นไง ไม่ตายตีทีละแอะทีละแอะไม่ตายไม่ตายหรอก อ้าว ไม่นะ กดไลค์กด subscribe ด้วยคลิปจบแล้วผมตาย